สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกัน สำหรับกิลครึ่งแรกเนาะก็จะเป็นสังหารหน่วยศูนย์ได้ damage เพิ่ม 5 เท่าตัวละครตีสีฟ้าได้ damage เพิ่ม 2 เท่าส่วนตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยจะถูกหัก damage เหลือ1ใน2เนาะแล้วก็ damage ไม่ตายก็จะถูกหักเหลือ1ใน2เหมือนกันระวังติดน้ำแข็งเนาะแล้วก็เหมือนเดิมถ้าลง very hard หรือ Nightmare เนี่ยก็จะมีเรื่องของลิงก์เนาะก็ต้องไปอัพมาให้รวมกันเนี่ยได้เกิน 30 ถ้าลง Nightmare ก็จะมีคัมภีร์ด้วยเนาะต้องอัพได้เกิน 10 ขึ้นไปเนาะรวมกันทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย สำหรับตัวละครที่เป็นสังหารหน่วยศูนย์ตีระยะไกลเนาะหรือว่าตีสีฟ้าเนี่ยก็มีประมาณนี้ซึ่งตัวละครบอกได้เลยว่าน้อยมากๆเนาะแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีเพิ่มเลือดมาด้วยเนาะสำหรับทั้งบอสทั้งมอนนี่คือแบบเรียกได้ว่า ประมาณสัก3เท่าได้มั้งถ้าจำไม่ผิดคือไปดูมาคือเลือดแบบอัพจากเดิมเยอะมาก ก็เลยบอกได้คำเดียวว่าคือตัวละครก็น้อยเนาะทางเลือกก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วเป็นอัพเลือดมอนมาด้วยคือหนักก็ตัวละครเนี่ยหลักๆเนาะตอนนี้เนี่ยตัว main เนี่ยมีอยู่ประมาณ2ตัวละครเนาะที่น่าใช้ก็คือตัวแรกเลยก็คือตัวของโกะเนาะร่าง Hollow โกะร่าง Hollow เนี่ยในรอบนี้เนี่ยเขาก็จะชนะสีด้วยเนาะแล้วก็เขาเนี่ยได้ hit skill บวก3เนาะก็เลยค่อนข้างแรงพอที่จะเอามาตีได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนรองลงมาก็คือชินจิแต่ว่าชินจิเนี่ยถ้าคัมภีร์ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้น่าใช้มากเนาะเพราะว่าเขาได้ hit skill บวก2แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเนื่องจากโกะชนะสีเนาะตัวชินจิก็เลยกลายเป็นแพ้สีก็เลยค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะในการเอามาใช้แต่ว่า ถ้าเทียบมันก็แทบจะเป็นตัวหนึ่งที่แรงรองลงมาจากตัวโกะ Hollow แล้วเนาะ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งจริงๆที่เราว่ามันก็พอใช้ได้คือเมสซี่เนาะแต่ว่าเมสซี่มีข้อเสียเดียวคือเขาไม่กันบ่อเนาะ คือความแรงความอะไรเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างกับตัวฮิราโกะอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็เขาเป็นตัวละครสีฟ้าก็เลยจะชนะสีด้วยในสัปดาห์นี้เนาะ ก็เลยค่อนข้างน่าใช้อยู่แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องบ่อเท่านั้นเองว่าถ้าเกิดเรา เล่นไม่ดีเนี่ยมันติดน้ำแข็งเนาะมันก็จะ ทำให้แบบมีโอกาสโดนมอนตีแล้วก็เสียเวลาด้วยเนาะก็เลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเราหลบไม่เก่งพอคือตัวละคร main มีประมาณนี้เลยเนาะตัวอื่นมันก็ไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้นแล้วเพราะว่ามันตัวละครที่ไม่ได้แบบเอามาเน้นติดอยู่อะไรมากเนาะ damage มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นส่วนตัว sup เนี่ยตอนนี้ดีที่สุดคืออิจิโกะดาบคู่เนาะร่างใหม่ล่าสุดพันปีร่างนี้เนี่ยคือแรงที่สุดแล้วเนาะได้ทั้งมี buff ด้วยเนาะแล้วก็ได้ฮิตตีปกติเนี่ยบวก3ด้วยก็คือช่วย damage ได้ดีมากๆเนาะแล้วก็มีเรื่องของ buff มีรู้สึกจะมีทีมปาร์ตี้ด้วยเนาะก็เลยค่อนข้างดีมากๆเนาะสำหรับโกะ อีกตัวละครหนึ่งที่ลองลงมาเนาะเอามา sup ได้ก็คือจิรุจิแต่ว่าจิรุจิเนี่ยเขาจะไม่มีเรื่องของ buff เนาะรู้สึกเขาจะไปได้เป็นโล่กับ heal ประมาณนั้นคือจะแบบเป็นสายแบบเน้นความปลอดภัยเนาะไม่ได้มาช่วย damage ขนาดนั้นแต่ว่าตัวเขาเองก็ช่วยทำ damage ได้เนาะจากตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกจะได้ฮิตตีปกติบวก2เนาะก็พอจะช่วย damage ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เอามาแบบเรื่องความปลอดภัยประมาณนั้นเนาะหรือไม่ก็อีกตัวละครหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่มี จิรุจิหรือเราแบบ มีอีกช่องหนึ่งที่ว่างอยู่เนาะเราก็ไปใส่แบบนานาโอะเนาะเอา field effect เนาะได้ SP 30% มาช่วยตัว main ก็ได้เนาะหรือเป็นเคียวราคุเนี่ยก็เหมือนกันเนาะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครคือน้อยมากนานๆจะเพิ่มตัวมาสักทีด้วยคือแบบ น้อยที่สุดในบรรดาน่าจะทั้งหมดละ คือทางเลือกไม่ค่อยมีถ้าไม่มีก็คือไม่มีลำบากเลยเนาะกิวเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันไปดูว่าเลือดเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาตีกิวกันเนาะก็ประวัติเดิมเราจะเป็นตัวของโกะนานาโอะเราเป็นกันจูเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนกันจูเป็น เดี๋ยวเราลองจริงๆเดี๋ยวเราลองแบบทีมแบบทั่วๆไปเลยแล้วกันเนาะนานาโอะเดี๋ยวค่อยใส่ เราจะลองแบบเป็นใช้โกะแล้วก็เป็นจิรุจิไปเลยเนาะแบบเป็นสายตีปกติ2ตัวเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวขอใส่ของก่อน เราก็เปลี่ยนตัวละครมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ของเรียบร้อยเรามาเริ่มที่ตัวแรกเนาะตัว main เราจะใช้เป็นตัวของโกะคอนโลเนาะก็จะใส่เป็นพวก ผ้าคาดเนาะได้คุณสมบัติผู้สังหารตาลองแล้วก็เป็นเพิ่ม damage ตีสีฟ้าเนาะ แล้วก็ส่วนลิงก์เนี่ยก็เพิ่ม damage skill แล้วก็ลด cooldown อะไรพวกนี้เนาะเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด ตัวโกะเนี่ยเรามีคัมภีร์เดียวเนาะ up เป็นที่ SP เวล13ไว้ แล้วก็โบนัสก็เรื่องเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% อีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกมาจะเป็น SP 200เนาะจริงๆมันก็สามารถเลือกเป็นแบบติดอ่อนแรง เพิ่ม damage ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่นี้เราเลือกแบบเอาไว้เผื่อเป็นลิงก์ด้วยอะไรเงี้ยเนาะก็เลยเลือกอันนี้มา แล้วก็ส่วนโกะเนาะก็จะเป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เหยื่อล่อโลเนาะส่วนลิงก์ก็เพิ่ม damage ตีปกติเน้นๆไปเลยเนาะ มีคัมภีร์เดียวก็ up ไว้ที่ ATK เวล14ส่วนโบนัสเนี่ยจะเป็น โบนัสเราน่าจะเลือกเป็นแบบว่าติดแผลฉกรรจ์เนาะเพิ่ม damage 40% น่าจะรวมกับที่เขามีอยู่ ไปแล้ว ก็กลายเป็น100แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น ATK 200เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะจิรุจิก็ใส่กระต่ายทองกระต่ายปกติร้อนโล่เนาะเหมือนโกะเลยแล้วลิงก์เนี่ยก็ใส่เหมือนโกะเหมือนกันเนาะก็เพิ่ม damage ตีปกติเน้นๆเนาะเอามาช่วย damage ส่วนจิรุจิเนี่ยเขามีทั้ง heal ทั้งโล่เนาะก็ค่อนข้างเอามาช่วยในเรื่องความปลอดภัย เรามีเขาคัมภีร์เดียวก็ up เป็น ATK level 14เนาะส่วนโบนัสเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ATK 200อีกอย่างหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็น เลือดเต็ม ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเลือกเลือดเต็มมาอยู่ แต่จริงๆก็ไปเลือกแบบตามสถานะตัวโกะหรือว่า ตัวของโกะคอนโลก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราลองดูว่าทีมแบบ ประมาณนี้เป็นไงมา เห็นว่าเพิ่มเลือดมาค่อนข้างเยอะไหนดูสิ ว่าขนาดไหนกันนะก็ ประมาณก็รู้สึกได้นิดนึง แต่รู้สึกว่า โกะช่วยเยอะ แต่เคลียร์มอนเนี่ยลำบากจะ อยู่ไหนวะ ปัญหาคือเรื่องเคลียร์มอน ถ้าเคลียร์ได้ก็ไม่แย่ อยู่ไหนวะ ไม่ตายด้วย แม่เจ้า ถ้าเคลียร์มอนดีๆก็น่าจะ30 อัพแหละ แต่เคลียร์ยากจัด โอเค ไม่จบ เพราะว่า น่าจะเวลาน้อยบวกกับเลือดลดด้วย แล้วก็มีจังหวะ SP หายไปด้วย มันก็เลยค่อนข้างนิดนึง แต่จริงๆก็จบไหวแหละ คือถ้ามีครบทีมไม่จบก็น่าจะแปลก เดี๋ยวเราลองใช้จิรุจิสักตาดูก่อนแล้วกัน เพราะว่ารอบนี้เล่นไม่ค่อยดี เดี๋ยวอาจจะมีไปลองเป็นนานาโอะด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองทีมนี้อีกรอบเนาะ จะเช็คดูว่าแบบจิรุจิเป็นไง มา คือถ้าไปใส่นานาโอะอาจจะทำให้เคลียร์มอนได้ดีขึ้น ละมั้ง มอนแม่งโคตรถึก บอสเองก็ไม่น้อยนะ <laughs> แล้วมอนแม่งแบบ ถึกเกิน โอ้ นี่ตัวละครฮิตบวก3มันฮิตบวก2บางสัปดาห์เลยอะ เอาเราเลื่อนรถเนี่ย ปัญหาคือเรื่องเคลียร์มอนอะโคตรไม่ได้ เนี่ยคือบอสตายแล้วแต่มอนยังคงอยู่อะ <laughs> ยังอีก งงเลย ไม่จบอยู่ดี เวลามันน้อยไปอะที่เหลือมา คือมันติดเรื่องมอนอย่างเดียวเลยอะโกะร่างนี้คือ ด้วยคัมภีร์เดียวมันเคลียร์มอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะคือแบบสาด skill 3ไปมอนก็ยังไม่ตาย ก็จะลำบากสักหน่อยเดี๋ยวเราลองไปเป็นนานาโอะดูบ้างเผื่ออาจจะทำให้ skill แล้วมอนตายได้ มากกว่า เราเปลี่ยนเป็นนานาโอะมาแทนจิรุจิดูเนาะก็เน้นเอาตัวของ field effect เขามาใช้เนาะได้ SP 30 ของเนี่ยก็ใส่เหมือนกับโกะเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นสายโจมตีปกติ ตัวนานาโอะก็ช่วย damage ได้นิดนึงเนาะเพราะว่าเขามีตีสีฟ้าเนาะได้ damage ตีสีฟ้าอยู่ แล้วก็เขาช่วยสังหารมอนได้อยู่เนาะเพราะว่ามอนยังไงก็ไปสังกัดยมทูตด้วย แล้วก็ในส่วนของลิงก์เนี่ยเรามีสลับกับโกะนิดนึงเนาะเอาของตัวเรนจิมาอยู่ที่นานาโอะเนาะเพราะว่ามันจะได้ใส่ช่องแรกไปก็จะได้เรื่อง EX มาด้วย แล้วก็ส่วนลิงก์อื่นๆก็เพิ่ม damage ตีปกติเนาะมีลด cooldown ติดมาอะไรเงี้ย คัมภีร์ก็คัมภีร์เดียว โบนัสน่าจะเลือกเป็นพวกเลือดเต็มพวกอะไรมาแต่ว่าปัญหาโอ้จริงเราลืมอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอยากให้เขาช่วยตีเราน่าจะต้องใส่กันน้ำแข็ง เพราะว่าไม่งั้นเขาจะติดน้ำแข็งชัวร์ ลืม เดี๋ยวใส่น้ำแข็งก่อน กันน้ำแข็ง ก็ใส่แบบง่ายๆก็ใส่ ชูเฮหรือใครสักคนไปเลยจบๆไป เสียช่องหนึ่งเพื่อกันน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวมาลองดูทีมนี้ดูว่าโกะจะเคลียร์มอนไหวหรือเปล่าไป มา เพื่อแบบ นานาโอะจะทำให้เราเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นแต่แรงขึ้นจริง ถือว่าแรงขึ้นพอตัว จากการสาด skill แต่มอนก็ไม่ตายอยู่ดี บอสตายก่อนมอนอีกจ้า จริงๆมันเป็นข้อเสียแหละเพราะว่าตัวโกะมันสังหารแค่บอสเป็นหลักมอนมันไม่ได้สังหารมันเลยมีปัญหานิดนึง เนี่ย มอนตายบอสไม่ตาย มอนเอ้ย ไม่ใช่ บอสเดี้ยงไปเรียบร้อยมอนอยู่มอนยังเต็มแบบอยู่เลย โอเคถ้าเล่นดีๆ30แบบค่อนข้างชิลกว่าใช้จิรุจิมากเหมือนกันมันเคลียร์ได้ไวกว่าเยอะ โอเคถ้าเลือดไม่ลดจบอยู่แต่เราเลือดลดตั้งแต่แบบบอสเวฟ แรกเลยมั้ง มันก็เลยเบาไปหน่อยแต่ว่าโกะค่อนข้างแบกเนาะโกะดาบคู่เนี่ยแบกเยอะอยู่ เดี๋ยวลองใหม่ อ่ะเดี๋ยวลองรีใหม่มันจริงๆมันน่าจะจบได้แล้วล่ะไป ทีมนี้ค่อนข้าง work สุดละ ปัญหาเดียวคือ มอนแม่งไม่ตาย บอสตายก่อนมอน โอเค จริงๆก็ไม่ค่อยอยากใช้ ulti แต่ว่ามันไม่มี skill ใช้ ไม่อยากใช้เพราะว่า แมงมอนกระเด็น ulti แรงไม่พอมอนกระดุย โอเครอบนี้เร็วอยู่ถือว่าได้อยู่มา โอเค จบได้ละ แต่ก็เลื่อนลดไปนิดหน่อย แต่ว่ามันลดตอนแบบบอส wave 3ปลายๆอะไรเงี้ยก็เลยพอไหวอยู่ ก็รอดอยู่ แต่ว่าก็ คือตัวละครอาจจะไม่ได้ต้องคัมภีร์เยอะ เนาะเพราะว่าหนึ่งเลยคือชนะ4ด้วย แล้วก็ได้ hit skill บวก3อะไรเงี้ยเนาะก็แรงพอ แต่ถ้าไม่มีโกะดาบคู่ก็น่าจะคนละภาพประมาณหนึ่งเพราะเนี้ยหลาย ๆ จังหวะคือโกะช่วยตีเนาะยิ่ง extra wave เนี่ยยิ่งแบบ หลาย ๆ จังหวะเลยคือช่วย damage เยอะ ก็เป็นวิวที่ตัวละครคือไม่มีคือหนัก ถ้าใช้ชินจิก็ไม่น่าไหวเท่าไหร่ 5/5 อาจจะพอไหวเนาะ แต่ก็ต้องมีโกะมาช่วยเหมือนกัน ก็สำหรับกิลรอบนี้มันก็อัพเลือดมาพอสมควรเนาะ คืออันเนี้ยปกติโกะร่างนี้ถ้าเลือดไม่ได้อัพมามากเนี่ยมันน่าจะทำได้เกินแบบ 45 อะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเล่นแบบดีๆเลยเคลียร์มอนได้แบบไม่มีแบบตกหล่นอะไรเงี้ยก็น่าจะได้แบบ 4-5 อัพไหวอยู่ อันนี้คือ ถ้าเคลียร์มอนดีกว่านี้ของเราถ้าเราเล่นเราว่าเราอาจจะมากกว่า 35 ได้อยู่ แต่เราว่าก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับกิวรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย